อ่ะนักเรียนครับมาดูในเรื่องของธาตุ transition นะครับ ก็เราจะเรียนกันแค่คาบที่สี่คาบเดียวนะครับ ก็คือในคาบที่สี่เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบตัวคือตั้งแต่เลขอะตอมเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ นะครับ ก็ตามตัวตัวพวกนี้เลยนะครับ transition จะอยู่ระหว่างหมู่ สอง เอ กับ สาม เอ อันนี้ขอใช้ระบบของอเมริกันแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับธาตุ transition จะมีอยู่สองตัวที่เลขวาเลนซ์อิเล็กตรอนจะเท่ากับหนึ่งก็คือตัวโครเมียมและ copper นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ถ้ายังจำได้ก็จะอธิบายในเรื่องของกฎของฮุนที่มันเป็นการบรรจุแบบเต็มแบบครึ่งจะทำให้อะตอมนั้นมีความเสถียรมากกว่านะครับ โอเค การดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมก็จะดึงตามปกติเลยคือดึงชั้นนอกสุดนะครับ ชั้นนอกสุดในที่เนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นชั้นนอกที่เรายึดตามระดับชั้นพลังงานหลักนะว่าเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเขียนแล้วมันจะลงชั้นพลังงานหลักงานหลักจริงๆเนี่ยมันคือจะลงท้ายด้วย สี่ เอส สอง สี่ เอส หนึ่ง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาดึงอิเล็กตรอนออกก็คือดึงที่ชั้น สี่ เอส ก่อนเนาะ แต่ถ้าเป็นคาบที่ ห้า หก เจ็ด อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปว่าใครอยู่นอกสุดก็ดึงตามนั้นออกไปได้เลยนะครับ โอเค transition นะครับจะมีสมบัติเหมือนกันตามคาบมากกว่าตามหมู่ ก็คือสมบัติเหมือนตามแนวนอนมากกว่า โดยปกติแล้ว transition จะมีเลข oxidation ได้หลายค่านะครับ เดี๋ยวเลข oxidation คืออะไร เดี๋ยวจะตอนท้ายหัวข้อเนี่ยเดี๋ยวจะมีการสอนให้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นส่วนสำคัญที่จะใช้ในเรื่องของพันธเคมีด้วยนะครับ ก็จะมีแค่เจ้าตัวสแคนเดียมกับซิงค์ที่จะมีแค่ค่าเดียวนะครับ โอเค ต่อมาครับสารประกอบของธาตุ transition ส่วนใหญ่จะมีสีนะครับ สารประกอบของธาตุ transition คืออะไร ก็คือการเกิดสีของสารประกอบเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ อันนี้ครูจะสรุปหลักๆมาให้นะครับ ประเด็นแรกเลยคือในเรื่องของเลข oxidation เห็นไหมมาเยอะเรื่องในเรื่องของเลข oxidation เดี๋ยวจะสอนวิธีสอนวิธีการหาเลข oxidation เบื้องต้นให้นะครับ ต่อมาครับ ตัวถ้าพูดแบบภาษาง่ายๆเลยคือ <coughs> ถ้าเลข oxidation เท่ากันแล้ว ตัวที่ล้อมรอบ transition นั้นนะเหมือนกันไหม ถ้าไม่เหมือนกันสีโอกาสเกิดสีก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ประเด็นที่สามครับเลข oxidation เท่ากัน ตัวล้อมรอบก็เหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นถ้าสองกรณีแรกยังเหมือนกันอยู่ ก็จะดูกรณีที่สามคือจำนวนที่ล้อมรอบเท่ากันไหมนะครับอ่ะตัวอย่างอย่างแน่ครับ ตัวโครเมียมไอออน ตัวโครเมียมก็จะมีเลข oxidation ที่สามารถเกิดแบบที่เขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่เสถียรคือ ซี อาร์ บวกสองบวกกับสามบวกนะครับ ถ้าเป็นสองบวกก็จะได้เป็นสีน้ำเงินนะครับสามบวกก็เป็นสีเขียว พอทีเนี้ยอย่างเนี้ยวิธีการหาเบื้องต้นนะครับ อย่างตัวนี้ ซี อาร์ โอ สี่ สองลบนะครับ เวลาเราดูเนี่ยเราก็ต้องดูภาพรวมว่าไอ้เจ้าตัวนี้คือไอออนถูกไหมครับไอออนเพราะฉะนั้น ซี อาร์ โอ สี่ สองลบเนี่ยมันก็จะเท่ากับเลขรวมของเลขออกซิเดชันคือลบสองนะครับมันหมายความว่า ซี อาร์ บวกกับสี่ออกซิเจนจะเท่ากับลบสองทีนี้เวลาเราแทนค่าครับเราจะดูที่ค่า อี เอ็น ธาตุใดก็ตามที่มีค่า อี เอ็น มากก็จะมีค่าเป็นลบนะครับธาตุใดที่มีค่า อี เอ็น น้อยเลขออกซิเดชันก็จะก็จะมีค่าบวกนะครับอ่าอย่างอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเจ้าตัว ซี อาร์ เราจะต้องการหาว่ามีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ถูกไหมครับก็บวกด้วย สี่คูณกับออกซิเจนคือลบสองเท่ากับลบสองอ่าตรงนี้ครูเขียนคร่าวๆนะครับ ซี อาร์ ลบแปดเท่ากับลบสองเพราะฉะนั้น ซี อาร์ ก็จะเท่ากับลบสองบวกแปดก็คือบวกหกนะครับเวลาเราเขียนนะครับเราจะต้องเขียนเป็นมีเครื่องหมายบวกลบด้วยนะครับเราจะไม่เขียนแค่หกอย่างเดียวนะครับอ่ะทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าพอเป็น ซี อาร์ โอ สี่ สองลบเนี่ยที่เป็นโครเมตไอออนเนี่ยมันก็จะได้เป็นสีเหลืองแต่เลขออกซิเดชันคือบวกหกนะเพราะฉะนั้นสามตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเลขออกซิเดชันยังต่างกันอยู่อ่ะดูตัวนี้ครับดูตัว ซี อาร์ สอง โอ เจ็ด สองลบนะครับครูก็จะสอนวิธีการคิดคร่าวๆนะครับเนื่องจาก C ไอ้เจ้าตัวเนี้ยไดโครเมตไอออนมันเป็นไอออนใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นเลขรวมเท่ากับลบสองมันก็จะหมายความว่า สอง ซี อาร์ บวก เจ็ด โอ จะเท่ากับลบสอง สอง ซี อาร์ แน่นอนครับโครโครเมียมเรายังไม่รู้นะครับบวกกับเจ็ดคูณกับออกซิเจนค่า เอ็น สูงกว่าโครโครเมียมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นลบสองถามว่าลบสองได้ไงมันจะมีหลักๆหนึ่งเดี๋ยวตอนเรียนพันธเคมีเราจะพูดกันคือในเรื่องของกฎของออกเตตนะครับกฎของออกเตตคืออะไรก็คือการที่ทำยังไงก็ได้ให้อิเล็กตรอนของอะตอมนั้นมีสภาวะให้มีการจัดเรียงตัวคล้ายกับแก๊สเฉื่อยนะครับก็คือมีเวเลนอิเล็กตรอนเท่ากับแปดนั่นเองเพราะฉะนั้นออกซิเจนอยู่หมู่หกมีแล้วหกมีไวเลนแล้วหกตัวเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้เวเลนอิเล็กตรอนครบแปดทำยังไงก็ได้หมายความว่าอะไรหนึ่งรับเข้ามารับเข้ามากี่ตัวครบแปดก็คือรับเข้ามาสองนะครับรับอิเล็กตรอนเข้ามาก็กลายเป็นลบกับสองให้อิเล็กตรอนเข้าไปหกตัวถึงถึงจะกลายเป็นชั้นถัดไปก็จะกลายเป็นแปดนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างรับสองให้หกออกซิเจนเลือกที่จะรับสองมันง่ายกว่าพอรับสองเลยกลายเป็นลบนะครับอ่ะเท่ากับลบสองอันนี้อันนี้เขาอธิบายเบื้องต้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ สอง ซี อาร์ ลบสิบสี่ เท่ากับลบสองเพราะฉะนั้น สอง ซี อาร์ ตรงนี้ก็จะเท่ากับลบสองบวกกับ สิบสี่ เพราะฉะนั้น สอง ซี อาร์ เท่ากับบวก สิบสอง เพราะฉะนั้น ซี อาร์ เดียวก็จะเท่ากับบวกหก เห็นไหมครับนักเรียนสังเกต ดีๆ เห็นไหม ถ้าเป็นโครเมตไอออน โคร โครเมียมจะเป็นบวกหก ไดโครเมตไอออน ก็เป็นบวกหกเหมือนกัน นะครับ โครเมียมเลขออกซิเดชันคือบวกหกเหมือนกัน แต่สีที่ได้ต่างกันเพราะอะไร จำนวนตัวที่ล้อมรอบต่างกันแบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือหลักในการเกิดสารประกอบ อ่ะต่อมานี้ก็แบบเดียวกันเลยครับ วิธีการหานักเรียนลองหาเล่นๆดูก็ได้นะครับ จะได้คำตอบที่ แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นถ้าครูจะไปเร็วโอเค อันนี้เราเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นแมงกานีสไอออน เอ็ม เอ็น บวกสอง เพราะฉะนั้นเราไม่มีใครมาเกาะด้วย เพราะฉะนั้นอย่างอันเนี้ยถามว่าเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ก็คือบวกสองจบนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นลบสาม ส่วนรายละเอียดในการหาจริงๆ หรือกลุ่มเขาเรียกกลุ่มของไอออนอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวตอนพันธเคมีเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น บวกสี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบวกหกแล้วอันนี้ก็เป็นบวกเจ็ด นักเรียนลองหาดูได้ตามนี้ไหมนะครับอ๋ออันนี้ไม่ใช่ลบสามเป็นบวกสามนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของสารประกอบของธาตุแทรนซิชันมันจะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆคือสารประกอบของธาตุแทรนซิชันกับสารประกอบเชิงซ้อนของธาตุแทรนซิชันสองตัวนี้ต่างยังไงเอาง่ายเชิงซ้อนคือเชิงซ้อนคืออะไรก็คือการที่มันมีมากกว่าหนึ่งกลุ่มก้อนนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เค เอ็ม โอ สี่ อันนี้เป็นเชิงซ้อนแบบง่ายๆแหละง่ายสุดแล้วมันจะประกอบประกอบด้วยสอง part คือ part ที่เป็นโพแทสเซียมไอออนกับแมงกานีสไอออนสองตัวนี้มารวมกันนะมันก็จะกลายเป็นเชิงซ้อนที่เกิดขึ้นโอเคให้เห็นภาพกันง่ายๆแค่นี้พอ นะครับ ทีนี้ สารประกอบเชิงซ้อนจุดเด่นอย่างหนึ่งที่เหมือนกันเลยกับธาตุแทรนซิชันคือ มีสี นะครับเหตุผลหลักๆก็จะคล้ายๆกับตอนเกิดสารประกอบธาตุแทรนซิชันในนี้ครูผู้ภาพรวมเลยเนาะก็คือเลขออกซิเดชันเปลี่ยนนะครับ ตัวที่ล้อมรอบล้อมรอบต่างกันหรือจำนวนที่ล้อมจำนวนของตัวที่ล้อมรอบต่างกันนะมันจะเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดสีของธาตุแทรนซิชันได้ นะครับอ่ะอันนี้คือแผนภาพอ่าภาพตัวอย่างที่ให้เห็นว่าจริงๆแล้วธาตุแทรนซิชันจะมีสีที่หลากหลายนะครับแม้ อย่างในรูปนี้หน้านี้เลยนะครับอย่างเช่นแมงกานีสเห็นไหมแมงกานีสตัวเดียวก็จะมีได้หลากหลายสีนะครับ หรืออันนี้ให้เห็นดูว่าจริงๆแล้วมันมีสีที่หลากหลายมาก ในสไลด์นี้รู้สึกว่าสไลด์ของสีสารประกอบของของธาตุแทรนซิชันจะไม่ได้ใส่ให้นักเรียนไปนะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็ให้ดูว่าจริงๆมันเกิด ที่จริงมันจะมีการ transform เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตามของสภาวะในการ รับของ transition ไอออนของธาตุ transition นั้นนะครับมันจะมีการเปลี่ยน เลข oxidation ได้หรือเลข oxidation เลข oxidation ไม่เปลี่ยนหรอกแต่ตัวล้อมรอบหรือจำนวนของตัวล้อมรอบเปลี่ยนไปมันก็จะทำให้สีของธาตุ transition เปลี่ยนตามไปด้วยนะครับอ่ะโอเคเลข oxidation นะครับอันนี้หลักการตรงเนี้ยอย่างที่บอกเดี๋ยวพอตอนเรียนเรื่องสารประกอบ อ่าพวกพันธะเคมีเดี๋ยวก็จะอธิบายเพิ่มเติมให้ นะครับ อันนี้อันนี้หลักการเบื้องต้นอ่ะทีนี้มาดูวิธีการคิดคร่าวๆครับเรามาดูอันนี้นะครับเราต้องมาดูว่าประเด็นแรกคือ มันเป็นสารประกอบหรือไอออนนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไล่เรียงทีละตัวไปเลยนะครับ อย่าง เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ เนี่ยอันนี้คือสารประกอบเลขรวมของมันจะเท่ากับศูนย์นะครับ มันหมายความว่าอะไรก็คือหมายความว่า K บวกกับแมงกานีสบวกกับสี่ออกซิเจนจะเท่ากับศูนย์นะครับ เราหาแมงกานีสนะครับอ่ะทีนี้เรามาหาตัวที่เรารู้ก่อนระหว่างโพแทสเซียมและก็ออกซิเจน ธาตุที่มีค่า อี เอ็น สูงกว่าคือออกซิเจนถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่าออกซิเจนก่อนว่าเป็นลบสองถามว่าทำไมลบสองแบบที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้แล้วว่าออกซิเจนต้องการอิเล็กตรอนแค่สองตัวเพราะฉะนั้นพอเวลาต้องการสองตัวมันเลยกลายเป็นลบสองนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็น ตรงนี้ที่เรายังไม่รู้นะครับบวกกับ K โพแทสเซียมอยู่หมู่หนึ่งเพราะฉะนั้นหมู่หนึ่งการที่จะให้หรือรับอิเล็กตรอนเราก็พิจารณาเหมือนกับตัวออกซิเจนเลยว่าถ้าเราให้อิเล็กตรอนให้แค่ตัวเดียว ทำให้ชั้นถัดมาครบแปดนะครับแต่ถ้าเรารับอิเล็กตรอนมาเราต้องรับอีกเจ็ดตัวเพราะฉะนั้นระหว่างให้หนึ่งตัวกับรับเจ็ดตัวมันให้อิเล็กตรอนหนึ่งตัวได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้น โพแทสเซียมมันจึงเป็นบวกหนึ่งแบบนี้ นะครับ อ่ะ นะครับเพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็น ของเรานะครับจะเท่ากับ อันนี้ก็จะเป็นบวกหนึ่งบวก เอ็ม เอ็น บวกด้วยลบแปดเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็น ลบเจ็ดตามทันเนาะบวกหนึ่งลบแปดนะครับเท่ากับลบเจ็ดเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็น ตรงนี้ก็จะเท่ากับ บวกเจ็ด นะครับ อ่ะต่อมา ขอเขียนต่อกันไปเลยแล้วกันก็คือเจ้าตัว นี้นะครับ เอ็ม เอ็น โอ สอง มันเป็นสารประกอบสารประกอบก็คือเลขรวมเท่ากับศูนย์สารประกอบกับไอออนวิธีการดูง่ายๆครับนักเรียนถ้ามันมีประจุบวกลบเมื่อ ไหร่ก็ตามมันคือ ไอออนแต่ถ้าสูตรที่หนูเขียนออกมาหรือสูตรที่หนูเห็นออกมาเห็นแล้วเนี่ยไม่มีประจุบวกลบเขาเรียกว่าสารประกอบนะครับเพราะฉะนั้นเราหา เอ็ม เอ็น เหมือนเดิม นะครับ เอ็ม เอ็น เหมือนกันนี้ก็คือธาตุแทรนซิชันเราก็จะกลายเป็นบวกด้วย สอง โอ เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็จากที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเราแทนค่า O เป็นลบสองนะเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็น ลบ ลบสี่เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็น จึงมีค่าเท่ากับ บวกสี่จบเรียบร้อยอีกหนึ่งตัว นะครับ อ่ะทีนี้มาดูต่อมาครับมาดูเจ้าตัว นี้ ซี โอ ซี แอล ซี แอล สี่ ทั้งหมดลบสอง นักเรียนเห็นตรงนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับมันมีลบสองอยู่แสดงว่ามันเป็นประจุเพราะฉะนั้น ซี โอ ซี แอล สี่ ลักษณะนี้มันจะทำให้เกิดสารประกอบต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเลขรวมของมันคือลบสองมันจะเป็นสารประกอบเชิงซ้อน ซึ่งอันนี้ จะเป็นสารประกอบเชิงซ้อนของธาตุแทรนซิชันจะเป็นเนื้อหาที่ลึกกว่าในม สี่โดยทั่วไปแหละเพราะฉะนั้นฉะนั้นครูจะไม่ขอลงรายละเอียดให้นะครับ เราก็แทนค่าไปเลยครับ เราก็จะได้ว่า ซี โอ บวกกับ สี่ ซี แอล เท่ากับลบสองแบบนี้เลย คลอรีน คลอรีนอยู่หมู่ที่ เจ็ด เพราะฉะนั้นหมู่เจ็ดรับอิเล็กตรอนหนึ่งตัวหรือให้อิเล็กตรอนเจ็ดตัวง่ายได้ง่ายกว่าคำตอบคือ รับอิเล็กตรอนหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นพอรับอีกหนึ่งตัวมันก็จะกลายเป็น ลบหนึ่งนะบวกด้วยสี่ อ่ะแป๊บหนึ่งนะ บวกด้วย ซี โอ นะครับเท่ากับลบสอง เพราะฉะนั้น ซี โอ ของเราโคบอลต์ของเราก็คือลบสี่เท่ากับลบสองเพราะฉะนั้น ซี โอ นะครับจะเท่ากับลบสองบวกสี่ก็จะเท่ากับบวกสอง อ่ะเช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ก็ดูตามแบบนี้เลย ซี โอ บวก กูขอเขียนแบบนี้ก่อน เอช ทู โอ เท่ากับบวกสอง นะครับ เอาแบบหลักสูตรเร่งรัดตัดตอนนะครับ อันนี้จะเกิดเป็นลักษณะของสารประกอบเชิงซ้อน สารประกอบเชิงซ้อน ตัวนี้เป็นไงบ้าง มันจะประกอบด้วยตัวแรกครับ ไอ้เจ้าตัวโคบอลต์ไอออน กับตัวที่สองคือน้ำ มารวมตัวกันเสร็จปั๊บ ยังเป็นไอออนอยู่อีกนะครับ แล้วก็จะไปรวมตัวกับตัวอื่นต่อได้อีก อันนี้เขาเรียกเป็นสารประกอบเชิงซ้อนนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูครับ ตามความเข้าใจของเราโดยทั่วไป อย่างที่บอกจะเป็นการหาแบบเร่งรัดนะครับ ซี โอ อ่ะโทษที ตัวน้ำ เรารู้อยู่แล้วน้ำคือสารประกอบถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ครูก็แทนค่าไปเลยแล้วกันเนาะ ก็คือบวกด้วย หก คูณกับน้ำสารประกอบ น้ำเป็นสารประกอบ เพราะฉะนั้นเลขรวมของมันคือศูนย์ เราไม่จำเป็นต้องหาว่าไฮโดรเจนเท่าไหร่ ออกซิเจนเท่าไหร่นะครับ เราเรารู้แค่ว่าน้ำคือสารประกอบ สารประกอบเลขรวมเท่ากับศูนย์พอจบนะครับ เป็นบวกสอง เพราะฉะนั้น ศูนย์ ตัวน้ำหนึ่งตัวคือศูนย์ หกตัวก็เป็นศูนย์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ซี โอ ของเราตรงนี้ก็เลยเท่ากับบวกสอง โอเคเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วระหว่างไอ้เจ้าตัวเชิงซ้อนของ ซี โอ ซี แอล สี่ สองลบกับ ซี โอ ที่รวมตัวกับน้ำหกโมเลกุลและเป็นสองบวกตรงเนี้ย เลขออกซิเดชันของโคบอลต์เท่ากันคือบวกสอง เพียงแต่ว่า ตัวล้อมรอบต่างกัน ตัวล้อมรอบต่างกันปุ๊บสีที่ได้ก็จะแตกต่างกันด้วย โอเคนะครับ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะจบลงประมาณนี้ในเรื่องของธาตุแทรนซิชันนะครับ